แน่นะผู้ชมจำอะไรได้ไหมที่ผมบอกว่าผมจะสร้างเอ่อ ผมจะสร้างเอ่ออะไรสักอย่างนี่แหละเอ่อ noob vs Freddy ใช่ วันนี้พวกเราจะมาสร้าง noob vs Freddy ตามสัญญาที่ผมเอาไว้สักห้าสัปดาห์แล้วนะ โอ้โห นานซะเหลือเกิน วันนี้เราก็เลยจะมา มาทำตามสัญญาซึ่งอย่างแรกเลย เราต้องไปที่ noob นะ คือเราต้องไปหาที่ เอ็น พี ซี N เราจะเริ่มจากฝั่งเฟรดดี้ก่อนเลย ซึ่งเป็นฝั่งที่เอ่อ ถ้าผู้ชมเชียร์ฝั่งไหนนะครับ อย่าลืมกดแบทกันมาเยอะๆนะถ้าถ้ากดไลค์แล้วกับเอ่อไม่ต้องพูดมาดีกว่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เราจะมาเลือกเฟรดดี้นะเฟรดดี้ผมขอเป็นตัวนี้แล้วกัน นี่ ผมขอเป็นตัวนี้นะ โอ้โหเสกมาสองตัว ไอตัวนี้ไม่ได้ผลอะไรงั้นไปไกลๆเลย ส่วนไอตัวนี้ไปไกลๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาตัวนี้มา ลงนะ ซึ่งเราจะเอาลงมาตรงนี้ นี่เนี่ยแต่ปุ๊บเราก็จะลองดูนะ ซึ่งเออเฟรดดี้ตรงนี้อยู่ตรงตำแหน่งไหม โอเค แต่ปุ๊บเราจะมาวีซึ่งเจ้าเฟรดดี้เนี่ยมันก็ต้องมีเพื่อนพวกพ้องใช่ไหม เดี๋ยวผมขอหาพวกพ้องมันก่อนนะ คิดก่อนคิดก่อนจำไม่ได้ จำไม่ได้นะท่านผู้ชมจำไม่ได้ เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึงผมขอหาเวลาก่อนนะงั้นเราไป search กันที่เอ่อ noob กันเลยดีกว่านะ ซึ่ง noob ในนี้จะเป็นคำว่า เอ็น พี ซี นะ นี่มา มาดูกันเจ้า noob นี่ ใครจะชนะผมว่าเจ้าฝั่ง noob นะ ซึ่งเจ้าฝั่ง noob เนี่ย ผมว่ามันดีมาก ดี genius ประการดี โอเคเออเออหายไปไหนล่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ไม่เกี่ยวแล้ว
ซึ่งเราจะเอามาวางไว้ตรงนี้ ใส่ตรงนี้โอ้จะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ หยาบชึบแล้วก็มาตรงนี้ ตรงเดียวกันไหม นี่ มันก็จะเริ่มแบบ โอเคเจ้า noob เจ้า noob จะใช้เป็นตัวอะไรดีนะ โอ้โห ผมว่าต้องลองหน่อยแล้ว เจ้า noob เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรนะ แต่ก็ดูไปก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ต้อง ลองดูกันว่าผมจะเอาอะไรนะ
บรา
เลือกไปตั้งนาน แล้วมันถึงจะมองนะงั้นเราจะเอา นี่ละกัน พวกพ้องของเจ้าเฟดดี้ยังไงล่ะ อ่าโอ้ยเราต้อง rotate แล้ว ถึงเวลาที่ผมต้อง rotate แล้วนะครับท่านผู้ชม แต่หน้าตามก็หลอนใช้ได้มันตัวสูงกว่าไอ้เฟดดี้ตัวนี้อีกเฮ้ยหลอน หลอนนี่บอดี้การ์ด นี่ แล้วก็แค่นี้นะใช่ป่ะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปอีกนะครับท่านผู้ชมไปหนึ่งแป๊บนึงเลื่อนลงไป เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปเลื่อนได้แค่นี้นะเลื่อนได้แค่นี้จริงนะอ๋อเลื่อนเลื่อนได้เยอะกว่านี้อีกโอเค แล้วเราก็จะเอาตัวตัวนี้ออกมานะครับ ทันทันทัน นี่ โอ้โหล้านโอ้ยนี่มันสีเงินโอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยไม่ใช่เวลามาชมนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราจะมา rotate มันนะครับ ให้มันไปด้านเดียวเออเออ ด้านปิดด้านโอ้โห เอ็ม ดี มี ดี ในเสียงดังซะเหลือเกินนะโอ้โห เอ็ม ดี มี ดี เออกำลังเล่นกับของเพื่อนนะครับ ซึ่งไม่รู้ทำไมก็แต่ก็เล่นไปเถอะช่างโอ้โหดูฉันชนะแกแน่ ไม่มีทางฉันชนะแกแน่โอ้สรุปใครจะชนะนะซึ่งผมก็จะ search คำว่า เป็น ตอนนี้ฝั่งของเจ้าเฟดดี้ก็เสร็จเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทำไมเสร็จไวจังเฮ้ย งั้นเรา เราจะเอาต่อไปเราจะสร้างพวกพ้องของมันขึ้นมานะ หายไปไหนวะเอ้าพวกนายทั้งหมดหายไปไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ซึ่งเราก็จะมาลองดูกันนะว่าเราจะเอาอะไรดีโหยงไปหมดแล้วปวดหัว โอเคพวกพ้องของ เจ้าเอ่มนูบมันเนี่ยเราต้อง เราต้องลองเป็นอะไรดีนะขอดูก่อน เราต้องลองเป็นขอเป็นเอ่ม ขอเป็นอะไรดีโอ้บาวดี้ ใช่เลยผมจำได้บาวดี้ขอดูซิบาวดี้บาวดี้เจอแล้วเจอแล้วนี่บาวดี้เฮ้ยเดี๋ยวทำไมบาวบาวดี้มันรู้สึกตัวแบนจังเฮ้ยแล้วทำไมมันหันไปด้านเดียวกันหลอนซะเหลือเกินเฮ้ยเหมือนมันมองหน้าเราเฮ้ยเหมือนมันมันมันพิเรนนะเฮ้ยน่ากลัวโอเคซึ่งเราก็จะวางไอ้เจ้านี่ขึ้นมาเพิ่มเสริมเติมด้วยนะครับ นี่เนี่ยนี่ว้ายใจเกเร ใจเกเรทุกครั้ง นี่นะซึ่ง นี่นะครับก็คือเป็นการเสร็จสิ้น ไอ้บาวดี้แกนี่ก็เอ่มไม่หันไปทางที่มันควรนะเพื่อนโอ้โหบาวดี้เอ้ย โอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองดูกันว่าเสร็จหรือยังผมว่ายังไม่เสร็จนะผมว่าจะต่อเติมเฮลิคอปเตอร์เข้าไปด้วยในฝั่งเฮ ลิคอปเตอร์ โอเคนะครับสำหรับก็น่าจะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะนี่คือฝั่งของเจ้าเฟรดดี้อ่าแกตายแน่ว้ายดูพี่ดูนั่นสิอะไรเหรออะไรเหรอ ว่าแกตายแน่ ฉันจะฆ่าแกไปภายในพริบตานี่จัดการมันเลยครับบาวดี้ได้ ว้าวเห็นแล้วเห็นแล้วบ๊ายบาย